ไปกันที่เรื่องราวของเทศกาลที่กำลังจะมาถึงค่ะพี่ไหมคะเทศกาลตรุษจีนนะคะโดยการนี้นะคะเครื่องเซ่นไหว้เนี่ยปีนี้เขาออกมาฟันธงว่าไม่มีการขึ้นราคาที่จังหวัดยะลานะคะทำให้ชาวยะลาที่ออกไปทยอยเลือกซื้อกันแล้วนะคะสำหรับของเซ่นไหว้เพื่อเตรียมรับเทศกาลตรุษจีนค่ะ
ค่ะ
สำหรับเทศกาลตรุษจีนในปีนี้นะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กำลังจะมาถึงค่ะโดยวันจ่ายจะตรงกับวันที่ แปด กุมภาพันธ์ค่ะวันไหว้จะตรงกับวันที่ เก้า กุมภาพันธ์และวันเที่ยวนะคะหรือว่าวันตรุษจะตรงกับวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทำให้บรรยากาศการจับจ่ายซื้อของในย่านเศรษฐกิจการค้าเขตเทศบาลนครยะลาของพี่น้องประชาชนชาวไทยเชื้อสายจีนที่จังหวัดยะลาเริ่มคึกคักกันแล้วค่ะทั้งร้านขายอาหารที่จะนำไปไหว้นะคะนำไปเตรียมไว้สำหรับวันไหว้เทศกาลตรุษจีนอย่างผลไม้กระป๋องเส้นหมี่เห็ดต่างๆนะคะรวมไปทั้งผลไม้มงคลสำหรับไหว้เจ้าค่ะโดยเฉพาะที่ร้านขายเครื่องเซ่นไหว้เทศกาลตรุษจีนย่านการค้าถนนสายกลางค่ะปรากฏว่ามีบรรดาประชาชนชาวไทยเชื้อสายจีนทยอยเดินทางออกมาเลือกซื้อเครื่องเซ่นไหว้เทพเจ้าบรรพบุรุษกันอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นธูปเทียนกระดาษเงินกระดาษทองนะคะแบงก์กงเต็กทองแท่งเครื่องแต่งกายหญิงชายและก็อื่นๆนะคะรวมไปถึงโคมไฟประดับตกแต่งอาคารบ้านเรือนร้านค้าสถานที่และมังกรค่ะซึ่งแน่นอนว่าเป็นสัญลักษณ์ของเทศกาลตรุษจีนกันเลยนะคะแล้วก็เป็นสัญลักษณ์แทนปีนี้กันด้วยนะคะในขณะที่ราคาเครื่องเซ่นไหว้ต่างๆไม่มีการปรับขึ้นราคาแต่อย่างใดค่ะ
ค่ะ ค่ะ โดยพี่น้องประชาชนบอกว่าปีนี้ทยอยมาเลือกซื้อหลายครั้งแล้วนะคะ เตรียมไว้ล่วงหน้าคน ก็ไม่มากนักค่ะ ก็จะได้มีเวลาเลือก
ค่ะ
เพราะว่าถ้ามาใกล้ๆถึงวันเลยเนี่ย คนก็จะเยอะคนแน่น คราวนี้ก็จะเรียกว่าเป็นการแออัดยัดเยียดนะคะ
ค่ะ
ในส่วนของสิ่งที่มาเลือกซื้อก็จะเป็นจำพวกโคมไฟปลาก็นำไปประดับบ้านค่ะ วันนี้มาเลือกซื้ออย่างอื่นอีกสำหรับนำไปไหว้เจ้าไหว้บรรพบุรุษ ทางด้านเจ้าของร้านซึ่งทีมข่าวลงไปสัมภาษณ์ที่ร้านชุนกวงพาณิชย์ค่ะ คุณธนิตนิรามัยสกุลก็ให้ข้อมูลนะคะว่าปีนี้สินค้าประเภทเครื่องเซ่นไหว้ราคาไม่มีการปรับตัวขึ้น ราคาเดิมบางส่วนก็ราคาลดลงด้วยซ้ำแต่ลูกค้าส่วนใหญ่จะมาซื้อเนี่ยน้อยลง อาจจะเป็นเพราะน้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดยะลาในห่วงที่ผ่านมาด้วย ตอนนี้คนก็เริ่มทยอยมาซื้อกันแล้วในช่วงต้นเดือนกุมภาสำหรับในช่วงใกล้ถึงวันตรุษจีนก็ยังไม่แน่ใจนะคะว่าจะขายดีกว่านี้หรือไม่ต้องรอดูท่าทีใกล้ๆวันอีกครั้งหนึ่งค่ะในขณะเดียวกันตามศาลเจ้าต่างๆในเขตเทศบาลนครยะลาก็ได้มีการจัดเตรียมสถานที่ อย่างเช่นการประดับตกแต่งโคมไฟสีแดงมังกรต่างๆทั่วทั้งศาลเจ้า เพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วก็เตรียมต้อนรับเทศกาลตรุษจีน วันปีใหม่ของชาวจีนที่จะมาถึงนี้ด้วยค่ะ เน้นย้ำนะคะวันที่ แปด กุมภาพันธ์
ค่ะ
วันจ่าย วันที่ เก้า กุมภาพันธ์ วันไหว้ แล้วก็วันที่ สิบ กุมภาพันธ์ วันเที่ยวค่ะ